เออมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ แต่วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับเรามาข้างหลังเป็นฉาก
อืม
background เป็นฟ้าผ่าแสงสีม่วง แน่นอน วันนี้เราจะเปิดหา Raiden Shogun กันนะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว มีพี่ป้อมกับเพื่อนมอสมาด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นเห็นแค่ฉากหลังก็รู้แล้วครับว่า FC
<laughs> วันนี้เราเปิด
<laughs>
แบบมีเป้าหมาย
ไปวันนี้เรามีเป้าหมายนะครับ
ฉากหลังสุดยอด
คือวันนี้ถ้
วันนี้ต้องขอบอกก่อนว่า อ้าวพี่ปอมมาเลย
าไม่ C3 เราไม่หยุด
อือหือ
เอ้ยตะลุยจนกว่าจะ C3 ไปเลยนะครับวันนี้
บวกหอกด้วยอีกหนึ่ง
สุดยอดครับ หอกนี่อาเท่าไหร่ดีครับ
วันนี้จัดเต็ม
หอกเดี๋ยวดูก่อน ขอดูก่อนว่าหลุดเยอะไหม
อืมอาจจะมี part สอง
ไหนนี่ ไม่แน่ ไม่แน่ แต่เห็นพูดมาแล้วเนี่ยว่าจะเอา C3 กับ R1 ขอดูหน่อยได้ไหมครับว่าเตรียมเพชรมาเท่าไหร่ เฮ้ย
อือหือ
โอ้โห
จัดเต็ม
กลมๆไปเลยนะครับ กลมๆไปเลยนะครับ 60,000 เพชรไปแล้ววันนี้ แน่นอนต้องใช้ จะได้ไหม C3 กับ R1
จะเอา
แต่วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะมาเปิดกันใน ID พี่ปอมของเรานะครับวันนี้ เพราะว่าพี่ปอมเนี่ยเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ จะมาโชว์ rate ให้ดูเลยว่า C3 R1 เนี่ย 60,000 เพชรจะเอาอยู่ไหม เป็น ID ระดับพรีเมียมของทีมเราจริงๆ
tier อะไร ID tier อะไร
ID โอ้โห God tier ครับ ID God tier บอกเลย
ก๊อต เจีย
ตัว main เป็นจงลี่ C6 เดี๋ยวมันดูมากันว่าวันนี้ Raiden C3 จะมาหรือเปล่า
คือตอนเนี้ยเปิดไปแล้วประมาณ53โลมีค้างมีดองอยู่
โอ้โห
53 โล กดนิดเดียวก็ออกแล้วด้วย
คือน้องน้องโยอิไม่มีใจให้อ่ะก็เลยพักไว้พักใจมาหาท่านโชกุนเนี่ย
<laughs> น้องให้จีนมาแทน <laughs>
เอา อาวุธก็หลุดเป็นสกายมา
โอ้โห
โอ้โห
ก็ไม่ใช่แต่
เจ็บทุกทาง
ไปถอย อาวุธถอยนี่มาก่อนธนูมา
อืม
ศูนย์ตอนนี้ศูนย์
ศูนย์ด้วย
มางั้นเราเริ่มกันเลยแล้วกัน
จัดเต็มนะครับ
สายฟ้ากำลังฟาด
เดี๋ยวเราจะไปกันเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะหยุดดูอันเฉพาะที่เป็นสีทองจริงๆ
อันนี้ 63นะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆ
ไม่
ใช่
สง
66
53ไป 63 ลุยเลย ดูซิว่าจะทองตั้งแต่ทีแรกเลยหรือเปล่า
โอ้โห
มาไป
ซูโค้ด
เพื่อไม่ให้เสียเวลา
เดี๋ยวมาลองดูว่า มาดูว่า ระหว่างโชกุนกับคุโจซาระใครจะสีสูงกว่ากัน
เฮ้ย
ย73
โอ้พี่โจผมไม่มาเลย
ไหนเนี่ยทำไมเป็นสปริงเลดเนี่ย <laughs> คุณโจไปไหนเนี่ย
นี่ชนการันตีเลยนะเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยอาจจะเบิ้ลก็ได้อาจจะมาเบิ้ลก็ได้ใครจะไปรู้
ครับมาแล้วครับ
สี่
มาก่อนเลย
เอ้ยมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วนะเนี่ยอาจจะมีได้แถม เมื่อกี้มาโลที่2เองปะ
ใช่ใช่
เออ เพราะว่าได้อีก8 โลเนี่ย
ต้องบอกว่า ไอดีพี่ปอมนี่แถมบ่อย
ใช่
หมดไปแล้ว ไป
ได้มา
สวยงาม
ต่อเลยนะ
8 โลนะครับ
ครับสวยงาม
ไปต่อยาวๆเลย
ไป เริ่มนับกันใหม่
เมื่อกี้มีอยู่ 8นะมีเหลืออยู่8นะ
มัน อ่า
โอเคเป็น18แต่ถือว่าโอเคนะได้ออกมาเร็วอยู่ได้มาอีก8โลก็ช่วยวิ่งไปถึงการันตีเร็วแต่ไม่มีคุโจเลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแล้วสาระผมล่ะ
อะไรเนี่ย ตอนนี้ Raiden มา1นะครับตอนนี้ Raiden มา 1คุโจยัง0คุโจยัง0
หายาก หายากกว่าห้าดาว
เอ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
มาต้อนรับกิจกรรมทำอาหาร
ตู้นี้ตู้คุโจซาระ
ดูสิ ตู้คุโจสาระ โบงเอ้ย
อืมอ้าว
เดี๋ยว
สายุ
มาไงครับ
สายุเฉย
มาได้ไงหลงตู้หรือเปล่า
สายุเฉยหลงตู้ นึกว่ามากับโยอิ
เท่าไหร่แล้วอะ
เอออะไรวะ
น่าจะ38ปะ
น่าจะ38 38
มาไกลอีกแล้ว
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวก็มาระดับ ID God Tier ID พี่ปอมต้องบอกว่าเวลาออกแล้วออกรัวๆ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ม่วงรัวๆเดี๋ยว
ออกจากเกมรัวๆหืม
เดี๋ยวนะ นี่ยังไม่เห็นกูโจสักตัวเลยนะ
เออดิ
ไปไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ให้สายุมาก่อนด้วยอย่างเอา
โอ้โหไปชนการันตีอีก้แล้วโอ้โห
เอ ย
ไงล่
มาตัวแรก
นี่ไง
ะนี่ไงล่ะ
มาแล้วตัวแรกกูโจซาระ
อืม
อืม
ไอ้ยะ
อีกาดำอีกาดำ
ไอ้ยะ กาดำพี่ปอมเดี๋ยวรอบนี้มันมีโอกาสหลุด rate Raiden ลองเอาคูโจมาเรียก Raiden ไหม
อ่า
ลองดูลองดู
เปลี่ยนตัวซะหน่อย
เดี๋ยวตัวซะหน่อย
คาซึฮะยังหันหน้าหนีอ่ะ
มีของใหม่ก็ต้องโชว์
อื
I will lead us to victory.
ม
ตัวใหม่ตัวใหม่ใส่ไล่กว่าตัวเก่า
อืมน่าจะดุไปไหน
ก็สวยอยู่นะ
ไปไปต่อเลยนะ
ไปเลยลุยต่อลุยต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
58ไปละนี่68
เออมาแล้วมา
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย
แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย
ไหน 59 60 61เฮ้ยยัง62ยังไม่มา เอ้ยเหี้ยตกใจ <laughs>
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โห 65แล้วเว้ย
ลึกไปแล้วลึกไปลึกไป เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
Raiden ไม่หลุด
ท่านมีใจ
เอ้ยอย่างเอา
โอ้โห
ท่านมีใจกระทืบผมเหยียบผมทีเหยียบผมที
อุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ช่วยเหยียบผมให้จมดินไปทีครับ
สุดจริง อือหื
มาแล้วครับ Raiden C1 Raiden C1
อ
ไปต่อนะ
ถือว่าไม่หลุด rate นะเนี่ยใช้ได้ได้เลยไม่หลุด rate ไปต่อเลยตอนนี้ดูแลวท่านเหมือนจะมีใจไปต่อรัวๆ
ตกใจนึกว่าออกเลย
ที่หนึ่ง <chuckles> ใจเย็นใจเย็น
น้องอยากทำกับข้าวให้กิน
แต่นี่ <chuckles> Raiden นำคุโจไปอีกแล้วนะ
อือ
โอ้โห
เอ้ยอะไร
หือ
ซูโคส C20
เนี่ยอะไรเนี่ย
40
<laughs> ไปต่อรัวๆนะครับไปต่อรัวๆนะครับ วันนี้นี่เหมือนแบบเรามาเช็ค rate คุโจให้เพื่อนๆดูเลยนะเพราะคุโจเงียบเงียบมาก
สอง
กิบ
เงียบ
ทอง
มาก
จริงๆ
สองทองได้หนึ่งคุโจ
เอออย่างเอา เพื่อนๆที่โอยน้องก็อาจจะหวั่นๆหน่อยนะฮะคลิปนี้
อืม โอ้โ
อือ
โอ้
ห
ซูโค
หือ
อะไรวะทำไมมันซูโครัวๆเลยวะ ไหนไหนไหน
ไม่ลืมนับเลยไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออไม่แน่ใจเรานี้ไม่แน่ใจแต่โอ้โหเฮ้ยแต่ออกแย่จังอะไรเนี่ย
เออเกลือจังรอบนี้
ทำไมเกลือจังเลย
ไม่ใกล้ทอง
อือ
โอ้
เลยโอ้ซูโคส
หือ
เอ้ยอะไรเนี่ย
เบาหวานแดกแล้วครับ
<laughs> เอ เอ
เอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไง
ใช่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่านะ <chuckles>
เปลี่ยนรสชาติบ้างครับปกติจะเกลือครับ
โอ้โห
แต่เกลือเอ้ยแต่เกลือจริงคุณโจไปไหนหมดเนี่ย
เปลี่ยนตัวก่อนได้ไหม
Raiden C3
Listen.
เออไม่ไหวว่ะคุณโจ
The will of the Almighty.
เหมือนแบบ น้องมายืนขู่อ่ะน้องมายืนขู่อ่ะตัวน้องไม่กล้ามา
เรียก เรียกไม่มา อืม
What is the situation?
เออน้องมายืนขู่น้องไม่กล้ามาอย่างเงี้ย นี่โอ้โห RaidenShogun ขาอย่างสวยเลย
โอ้โห
โอ้โหหน้าตาแบ๊วมากเลยอ่ะ
Illusion shattered!
โอ้
โอ้โห
ไปต่อแล้ว
เฮ้ยเบิกเนตที่3แล้วครับ ไหนดูซิ
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยทอง
เฮ้ย
เฮ้ยมาเร็วอีกแล้วมาเร็วอีกแล้
ยเฮ้ย เฮ้ย
วมาแล้วมารัวๆมาแล้วมารัว
กูยืนผิดตัวตั้งนาน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ๆเฮ้ ยเอาคุโจมาทำไมโธ
เดี๋ยว เดี๋ยว
่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาบ่อยเกิน น่าจะเต็ม C6 ไปเกินไปแล้วรอบเนี้ย หมดจัดเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้โหนี่รู้
ดีลุก ดีลุก C6
เอา เอาวะปลด C6 แล้วดิลุกกู
เจอดีลุกของพี่บอมจาก C5 C6 โธ่โอเคได้ดีลุกโอเคอยู่เก่งเก่ง ได้ดีลุก C6 ก็คุ้มเผื่อแถมเผื่อแถม
ดีกว่า ดีกว่าผู้นำตี้ฉีฉีครับ
เออ ไม่เอาจีจีแล้ว <laughs> จีจีเยอะทั้งตี้เลยนะ
น่าจะหมดทองแล้ว เฮ้ย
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 อะไรครับเนี่ย
มาดิโอ้ยเกมไวเกมไว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้โห
เกมไว
สองทอง
เฮ้ย
สองทอง
สองทอง ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหยังแจกสมเป็นไอดี
ฝากไป
สมสม
ก๊อตเทียของพรีเมียมจริงๆ
ฝากแคปรูปไปด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง
โอ้โ
ฝากแค
จริง
ห
ปรูปไปให้ด้วย
ว่ะ
ตายแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยตายแล้ว เชี่ยเดี๋ยวตอนกลับไปเปิดของเราจะได้แบบนี้บ้างไหมเนี่ย <laughs> โอ้ตอนเห็นดีลุกเราก็เริ่มนั่งเงียบๆบ้างแม่งแถม Raiden อีกตัว
เนี่ยแหละ ID พรีเมียมทำงาน
โอ้โหสุดยอด
สุดของจริง
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เพื่อนๆอยากรู้ว่าจะปลดเอฟเฟกต์ ID Premium ยังไงนะครับอาจจะต้องเติมเงินเกินหลักแสนขึ้นไป
จุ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 
<laughs> แล้วจะปลด เอฟเฟกต์ ID Premium <laughs> โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับเป็น
Raiden จะต่อดีไหมเนี่ย เฮ้ยเราต้อง C3
ตอนนี้คือพี่ปอม
นี่เหลืออีกหนึ่งตัวนะ
ต้อง C3 เหลืออีกหนึ่งใช่ตอนนี้พี่ปอมได้ดีลุก C6 แล้วก็ Raiden C2 ไปแล้ว
ไม่ ไม่ C3 เราไม่หยุด
แบบ ไวมาก
ไม่ C3 เราไม่หยุดนะครับ ไม่ C3 เราไม่หยุดไปต่อนะครับโอ้โหเพิ่งใช้ไปครึ่งเดียวได้ Raiden C2 กับดีลุก C6 ยังเอา
เหลือเหลือ
เดี๋ยวแล้วคุณโจผมล่ะ
เหลือเลย เออว่ะ <laughs> Raiden แซง เมื่อกี้ Raiden กับดีลุกออกเหมือนตัว4ดาวเลยกูโจนี่อย่างกับตัว5ดาวยังไม่มาเลยเนี่ย
เออ
จะมาเร็วอีกวะเนี่ยเห็นไอดีนี้แล้วอิจ้ฉาตลอดเลย
โอ ย
เฮ้ย แต่ว่านี่ถ้ากูไปเปิดกูอาจจะได้กูโจเยอะกว่านะ
นี่เดี๋ยวคุณโจเดี๋ยวเขาก็วนมาเรื่อยๆ
โอเคเอาเอ้ย
เดี๋ยวดิแต่วนมาอันนี้บ้างก็ได้ตอนเนี้ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคือรู้แหละว่าเดี๋ยวมีตู้อื่นก็คงมาแต่ตอนนี้มาก่อนได้ไหมมาอีกสักหน่อยได้ไหม
มาอีกสักหน่อย
มามามาหรือยังเออยัง
เอ้
เฮ
ยคุ้ณโจ C1
ยมาแล้วโต C1 โต C1 แข่งกับ Raiden C2 จะตาม
สวยงาม
ดีใจเหมือนห้าดาว
Raiden ทันไหมเนี่ย <laughs> ไปต่อนะครับไปต่อนะครับไปกันรัวๆโอ้โหดวงมาขนาดนี้ต้องไปต่อกันรัวๆ เออโหแต่พูดถึง4ดาวตู้นี้นี่เกลือเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
อืม
เปิดเกลือเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
นี่เพชร จะเหลือพออาวุธไหมเนี่ย
ซูโคสอีกแล้วเชี่ย ซูโคสอย่างบ่อยสงสัยน้องจะมีใจ
น้องจะมีใจ
โบง
โอ้โห
เฮ้ย ใส่เนี่ย
เพ่งหลิงนี่ก็ C30 แล้วเนี่ย
ไม่มี ไม่มีคุโจเลยอ่ะทำไมมันออกยากขนาดนี้วะมัน rate up จริงปะเนี่ย
นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจะหลุดเลทหรือยัง
เป็นไปได้อย่างไร
มาแล้วเฮ้ยมาเร็วอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเร็วเหรอไม่น่าเร็วนะ
อะไรเนี่ย ไม่ถึงการันตีอันนี้ไม่ถึงการันตีแน่นอนอ่ะ เฮ้ยโอ้โหแถมคุโจมาก่อนด้วย
เฮ้ย
มาลุ้นกันนะครับตอนนี้คุโจ C2 Raiden C2 ใครจะแซงไปก่อน
ปิดจบแบบสวย
ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ
อื้อหือ
ยังไม่มายังไม่มา
บีบหัวใจบีบหัวใจเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่หลุดอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยนี่คื
เกินไป
อทุกทองได้ Raiden หมดเลยอ่ะ ทุกครั้งที่ออกทองมานี่คือ
โอ้โหเกินไป
Raiden หมดเลยอ่ะเพราะว่ารอบที่แล้วแม่งออกเบิ้ล
ก็ คนละเกมครับอย่างนี้คนละเกมแล้ว
โอ้โห โอ้โหไม่กล้าเปิดแล้วบอกเลย
นี่ทำเลทองใหม่ ได้ทำเลใหม่แล้ว
ทำเลทองนะครับทำเลทองนะเพื่อนๆตรงนี้ต้องมาเปิด
สุดของจริงครับ
โอ้โหสุดว่ะ นี่แถมอีกปะเนี่ยแถมอีกต้องลบเกมแล้วเล่นด้วยไม่ได้ละ <laughs>
<laughs>
โอ้โห Raiden C3 ไปแล้ว โอ้โหตู้นี้เขามาจริงว่ะ สุดยอดสุดยอด
ไปแลกเพชรก่อนดีไหมเนี่ย
โอ้ย
ของเขาดีของเขาดี
ไปต่อก่อนก็ได้ไปต่อก่อนก็ได้ มา
ดาบไอติมนี่ก็มีแล้วนะหนึ่งเล่ม
ไม่เอาเนี่ยอย่าไปพูดถึงมันอย่าไปพูดถึงมันเดี๋ยวมันได้ยิน <laughs> โอ้โหไหนมารอดูกันต่อว่าตู้ตัว
อันนี้เริ่มที่ 10เลย
ออกดีขนาดนี้มารอดูตู้วุฒก่อนจะดีป่ะ
เดอะเบลสองเล่ม
มา
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
ดูหน่อยดูหน่อย ใส่ต่อเข้าไปนะครับโรที่20โรที่20โรที่20
นี่ ช่วงนี้เป็นอะไรกับดาบใหญ่เนี่ย
นั่นเลยเราออกแต่เดเบลเดเบล <laughs> 30ไปแล้วครับ30กูตกใจเมื่อกี้นึกว่าแสงยาทอง ไม่ได้เดเบลทุกรอบเลย <laughs> เหมือนดาบใหญ่จะมา
นี่เท่าไหร่แล้วนะ
30แล้วครับนี่40อันนี้40เฮ้ยแต่เขาเรียกว่าอาจจะเหมือนไล่เกลือไงไล่เกลือเฮ้ย
แล้วมาแล้วแล้ว
เฮ้ย
40 ทองออกแล้ว
แล้ว แล้ว
โอ้โห
เฮ้ย อะไรวะ40ทองออกแล้วอะ
เกินไปเกินไป
เกินไป เกินไปเอาจริงเกินไป
เอ้ย
โอ้โหดูได้หอกเลยด้วย
complete ครับ
เฮ้ย
mission complete
โอ้โหคือกดอะไรอะกดแบบไม่หลุดเลทเลยอะ
อะไร โอ้โห
คนอื่นเขาจะมือเหลือของไปกดไหมเนี่ยของออกหมดแล้วโอ้แถมซายุอีก
ไอ้แถมสายุ
โอ้แถมซายุอีก
โอ้โหอย่างคุ้มเลย
โอ้โห
โอ้โห เอ้ยไอ้มอสใครจะกดกดกูไม่กล้ากดแล้วว่ะ <laughs>
น่าจะออก
พี่บอมดวงดีเกิน
น่าจะออกไปหมดแล้วอ่ะจริง
โอ้โห โอ้โห
แรก
อื้อหือ
คลิปนี้นะครับไม่ได้ขำไม่ได้แซวเลยอ่ะจุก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 พี่ปอเอาของไปหมดเลยจุกจุก
จุกจุก
<laughs>
เดี๋ยวไออารมณ์ขำอารมณ์แซวอ่ะจะไปอยู่กับพวกเรา
จะไปอยู่ในของเราใช่ไหม <laughs> โอ้โห เปลี่ยนหอกเปลี่ยนหอกหอกอันหอกหอกบนหลังไม่เหมาะกับน้องคู่ควร
ดูสิครับ ถือว่าเป็น location ที่ดีมากนะครับ
location นี้ต้องมานะครับเพื่อนๆบอกเลย
ไม่ห่วงนะครับเอาไปใช้กันได้ เอ้ยสีเขียวก็ไม่เข้า
โอ้โห เอ
สีเหลืองก็ไม่
เอ้ย
้ย
ได้
เอ
มันต้องอัน้นี
ยมอสโด้นว่ะมอ
โอ้
สโดนว่ะโดนว่ะ <laughs> โดนว่ะโดนว่ะ
โอ้
หมื่นนะ
ไปดูที่กลุ่มดาวกันต่อ
โอ้โหมี3 เมตร
อือหือ
อืม สุดยอด นี่ถามนิดนึงว่าทำไม Raiden เนี่ยต้องเอา C2 C3 มันถึงคุ้ม
แสงดาวมันช่างจ้าเหลือเกิน
โอ้โหเนี่ยขิงไม่เลิกอ่ะโอ้ได้แล้วขิงไม่เลิก
คือ ที่ C1 เนี่ยมันทำให้ท่าน
แสบตา
Raiden เนี่ยเก็บ resolve ได้เร็วขึ้นก็คือจะทำให้ ulti
อืม
เพิ่มไป stack ulti ให้แรงขึ้นอีก ส่วนอันเนี้ย
อ่า
ตอนใช้ ulti เนี่ย จะทำให้แบบ ไปลดพลังป้องกันศัตรู60%
อืม
ก็คือตีแรงขึ้นแหละ
โอ้โห
อันนี้ก็เพิ่มอีก3เวลของท่าไม้ตาย
อือหือ
ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเริ่มแบบเป็น
อืม
buff ให้กับคนในทีมแล้ว
อ่าโอ้โหนี่แปลว่า
ส่วน3อันแรกจะเป็น buff ให้ตัวโชกุนเอง เอาใส่แฟกให้ดูก่อนแล้วกัน
อือหื
นี
อ่
เริ่มที่อะไรก่อนด
ไหนขอดู artifact ที่
ี
เริ่มที่ดอกไม้เลยครับ
เริ่มจากดอกไม้เลยไหนขอดู artifact ที่เตรียมมาหน่อยว่า เรามีแนวทางในการใช้ประมาณไหนเนี่ย
เอาตัวเลขเว่อร์ๆไปก่อนแล้วกันนะ
อือหือ
ใช่นี่
ใส่เลขเว่อร์ๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับมาอะไรกันทีหลังแล้วกัน
จริง ใช่
นี้ นาฬิกายังไม่ค่อยสวย
อือหื
อืม
อไม่สวยนะครับ
นี่ยังไม่ค่อยสวยนะครับนี่ยังไม่ค่อยสวยนะครับ
ดียังไม่ค่อยสวย
ใส่ฟื้นฟูไปก่อนแล้วกัน
สังเกตว่า
อืม
เปิด Artifact มา3ช่องเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยจะมีของ
นี
ที่อัพไปรอแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย3ชิ้นนะฮะ
่
อันนี้เป็นลงโจมตี
โอ้ยอัน
คือเราเนี่ย
แต่อะไรนะโจมตีฟื้นฟูโอ้โห
อยากจะแบบ คือเราแบบว่า
อันนี้ก็ได้มั้งอันนี้น่าจะ
หาอะไรก็ได้มีให้ท่านโชกุนใส่แต่พี่ปอมเลือกจะใส่อันไหนดีนะครับ
<laughs>
ช่างต่างกันเหลือเกินครับ
ไหนดูซิเหลือ
อันนี้ถ้วยโจมตี มีฟื้นฟูมีอัตรา
โอ้โห มีฟื้นฟูอัตราคีแรงคีเอาเลยเอาเลยไปเล่นคนเดียวเลย <chuckles> ให้กด C3 เท่ากันได้นะก็เก่งเท่ากันไม่ได้ ไหนขอดูค่า stat โดยรวมหน่อย อันนี้ยังเลเวล1อยู่นะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าอันนี้ยังเลเวล1
เลเวล1
อื้อหือ
กระหอกเลเวลแค่เท่าไหร่20ฟื้นฟู 220
เดี๋ยว พอพี่ปอมทำเสร็จนะ เดี๋ยวจะแบบเอา stat สูงสุดมาแปะให้ดูบนหน้าเลย หน้าเพจ แต่เด็ด ตัวนี้มันเด็ดจริงๆ เฮ้ย
ของเขาดีจริง
สงสัย หลังจากจบคลิปนี้ต้องรีบเปิดเกมเข้าไปกดเองแล้วล่ะครับ
<laughs>
คลิปนี้ก็ต้องบอกว่า สบายใจพี่ปอมนะครับ กับท่านโชกุนไปเรียบร้อยนะ กะ ได้ C3 มาแบบไม่หลุด rate แต่แถมดีลุกมาอีก1เป็น C6 พร้อมกับหอก R1 ที่ไม่หลุด rate ตั้งแต่ครั้งแรก คลิปนี้ถือว่าจบไหมพี่ปอมจบแล้วนะ อิ่มไหม
จบไปเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าถูกใจก็อาจมีต่อ
อิ่ม ผมอิ่มแทนครับ
เฮ้ยไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเยอะๆอาจจะมี Raiden part 2ของพี่ปอมก็ได้นะครับ เหมือนตอนจงลี่ part 2เราอาจจะได้ดู Raiden C6 ยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับคุณดู สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปอมกับมอสด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ